มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าให้ข้าราชการตุลาการ พ้นตำแหน่ง 5 ราย เมทินี ชโลธร พ้นประธานศาลฎีกา เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 64 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ สำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้ข้าราชการตุลาการพ้นจากตำแหน่ง ด้วยสำนักงานศาลยุติธรรมได้มีคำสั่งให้นางเมทินี ชโลธร ข้าราชการตุลาการตำแหน่งประธานศาลฎีกา พ้นจากราชการและพ้นจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม 2564 เนื่องจากมีอายุครบ 65 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 และไม่ประสงค์จะดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโส และสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งแล้ว บัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บุคคลดังกล่าว พ้นจากตำแหน่งประธานศาลฎีกา ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ประกาศณวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ